I never really know what's going on.
บรรยากาศพอได้ ขี่รถสนุกกันฮะโอ้ มีหินด้วย
Look at me sometimes like all you want to do is run.
แล้วก็ฝั่งถัด ไปด้านนู้นก็จะเป็น ภูเขา อีกชุดหนึ่งนะครับพูดง่ายๆว่าเขาก็ทำเขื่อนกั้นแม่น้ำอยู่ตรงกลางนี่แหละ จุดนี้เขาก็ทำเสร็จไปได้เยอะแล้วนะครับ เหลือสันเขื่อนด้านหน้านู้นที่ยังทำไม่เสร็จ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ เพื่อนๆเคยเห็น งานก่อสร้างเขื่อนกันไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสถานที่ก่อสร้างเขื่อนนะฮะที่กำลังสร้างอยู่เลยนะ เขาก็จะเอาดินมาถมเป็นสันเขื่อนสูงๆนะฮะ ซึ่งสถานที่ที่ว่าเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยสภาพของถนนน่าจะเละเทะน่าดู ซึ่งบรรยากาศของบริเวณที่สร้างเขื่อนเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าผมคงใส่อินเสิร์ตเข้าไปในต้นคลิปแล้วแหละเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ไปกับเวฟวิบากคู่ใจของผมนะฮะ ต้องใส่หมวก แล้วก็กระเป๋ากันน้ำด้วย <laughs> ไปกัน ในคลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมพาเพื่อนๆไปวัดภูกระโล้นนะครับ หรือว่าภูโล้น ซึ่งตอนที่ผมขึ้นไปบนวัดนะบนวัดมันก็จะมีเจดีย์ใช่ไหมที่เขากำลังจะสร้างเป็นจุดชมวิวที่สวย ซึ่งในวันนั้นเองผมก็เห็นสิ่งก่อสร้างอยู่ไกลๆนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกัน จนผมลงมาจากภูกระโล้นแล้วก็ขี่ลัดไปเส้นสุวรรณคาม ระหว่างทางที่ผมขี่ไปที่ลัดสวนยางลัดทุ่งนาไป ผมก็เจอกับสิ่งก่อสร้างที่ว่าเนี่ยชัดขึ้นชัดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นคล้ายๆกับเนินดินขนาดยักษ์ที่มองเห็นตั้งแต่ประมาณหนึ่งกิโล แต่ว่าวันนั้นผมก็ขี่รถเข้ามาที่อำเภอนิคมน้ำอูนแล้วก็ขี่กลับ แล้วผมก็ค้างคาใจอยู่ว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่เราเห็นน่ะมันคืออะไร ผมก็เลยมาเปิดดูใน Google Map ก็เลยได้เห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขากำลังก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ และทีนี้พอผมหาเส้นทางในการไปก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ห่างออกจากตัวอำเภอนิคมน้ำอูนไปทางสุวรรณคามไม่ไกลเลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจไปสำรวจที่นี่กันนะฮะ หลังจากที่สำรวจว่าสิ่งที่ผมเห็นคืออะไร ผมก็หาวันแล้วก็เวลาไปอยู่เนาะจนมาถึงวันนี้ และวันนี้ก็เป็นวันหยุดเดียวที่ผมมีในช่วงสัปดาห์นี้ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปวันนี้แหละ แต่พอถึงเวลาจะไปจริงๆ ฝนก็ตกซะงั้น แต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาขวางความสงสัยของผมได้ ก็เลยตัดสินใจขี่รถออกจากบ้านไปในสภาพที่ชุ่มฉ่ำแบบนี้แหละ แล้วก็ระหว่างทางที่ผมไปเนี่ยวันนี้มันฝนตกใช่ไหมซึ่งวิวในวันฝนตกเนี่ยมันดีมากๆนะครับแต่ว่าระหว่างทางที่ออกจากบ้านเนี่ยก็คือมีฝนตกปล่อยๆซึ่งผมใส่หมวกกันน็อกแบบวิบากเนี่ยมันก็จะวิบากอย่างหนึ่งคือเวลาฝนตกเนี่ยเม็ดฝนมันจะโดนหน้าเราเต็มๆนะครับคือถ้าขี่ตากฝนที่มันตกไม่แรงเนี่ยมันก็ขี่ได้แต่ถ้าฝนตกแรงๆเนี่ยมันจะเจ็บไปทั้งใบหน้าเลย ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอนิคมน้ำอูนแล้วนะครับจากนี้ไปอีกประมาณสักสองกิโลก็จะเป็นทางแยกไปทางด้านขวานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกัน นี่ไงจุดที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยบ้านพุ่มขับรถเข้าไปอีกเกือบเกือบสิบกิโลก็ถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปกัน หลังจากที่ขี่เข้ามาจากทางแยกก็ตามป้ายเลยนะฮะก็ประมาณสักสิบกิโลเมตรได้โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านพุ่มเนี่ยใน Google Maps เขาไม่ได้เขียนบอกนะ คือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าห้วยบ้านพุ่มเนี่ยเป็นชื่อหมู่บ้านหรือว่าเป็นชื่อห้วยแต่ว่าฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะเป็นชื่อห้วยแหละเนาะซึ่งถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่พอสมควรแต่ว่าก็ขี่รถไม่ยากนะครับและผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหลุมในช่วงที่ฝนตกนี่แหละก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นถนนที่ดีในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกมาหลายวันต่อเนื่องก็เลยทำให้สภาพถนนเป็นแบบนี้แต่ผมก็ เลือกไม่ผิดที่เอาเวฟแต่งวิบากคันนี้มาคือ X-Max ก็มาแบบนี้ได้แต่ว่า X-Max มันเป็นล้อทางเรียบใช่ไหมมันก็เกาะถนนที่เป็นโคลนแบบนี้ได้ไม่ดีเท่ารถเวฟล้อหนามแบบนี้แน่นอน นี่น้ำเต็มห้วยเลยนะครับ จอดถ่ายรูปแป๊บนึง มีชาวบ้านกำลังปักก้าดำนาหรืออะไรสักอย่างไกลๆนู่นนะฮะ แล้วก็ขี่มาได้สักพักก็มาถึงหมู่บ้านบ้านโนนสุวรรณนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านที่มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นและผมก็ขี่ออกไปยังท้ายหมู่บ้านซึ่งจากจุดนี้ไปก็เป็นลักษณะภูมิประเทศที่แปลกมากๆเลยนะ เพื่อนครับผมอยากให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง นี่ก็คือป้ายอ่างเก็บน้ำบ้านพุ่มแต่ว่าวิวข้างหลังนู่นเห็นไหมนั่นก็คือภูเขานะครับแล้วก็มีหมอก มีเมฆลอยอยู่นะฮะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับแล้วนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปต่อ คือปกติอยู่สกลนครบ้านผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริเวณใกล้ๆภูเขาเนี่ยก็จะเป็นป่ารกทึบแต่ว่าดูจากถนนที่ไปโครงการอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยมันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นป่าแบบเลี่ยนเตียนมากกว่าซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันโดยเฉพาะวันนี้ฝนตกด้วยผมก็ได้เห็นพวกเมฆพวกหมอกลอยอยู่บนชายป่า มันเป็นภาพที่สวยงามมากๆ
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secret star.
และหลังจากที่ขี่ข้ามเนินเขามาได้ สองสาม เนินก็มาถึงบริเวณที่เหมือนจะเป็นบริเวณการก่อสร้างเขื่อนที่ว่าเนี่ยก็จะเห็นกองทรายมหึมาแล้วก็รวมถึงกองหินขนาดใหญ่ด้วยคือผมเดาว่าทรายเนี่ยก็คงเอาไว้ใช้ในการหล่อคอนกรีตส่วนหินเนี่ยก็น่าจะเอาไว้เป็นกันตลิ่งเซาะบริเวณริมเขื่อนและวันนี้ก็เป็นวันฝนตกบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเละเทะอยู่พอสมควร
I'm the only one who speaks.
ตอนนี้เราก็มาถึงโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยพุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้มันอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนาะเราก็จะเห็นเนินทรายใช่ไหมเนี่ยแต่เขาก็จะเอาไปทำก่อสร้างของเขานั่นแหละเนาะแล้วก็ข้างหลังนู้นก็จะเป็นพวกก้อนหินนะฮะแล้วก็ด้านหลังตรงนู้นนะครับจะเป็นแนวสันเขื่อนนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ไปได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามลัดเลาะขี่ไปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศทั้งหมดให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ว่ามันเป็นโครงการที่ ดูยิ่งใหญ่มากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งด้านนู้นกันก่อนดีกว่าเนาะ
Getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
ใช่ครับ อันนี้อันนี้เพื่อนเฮ็ดอีหยังกันฮะ แล้วหลังจากที่ผมขี่รถวนหาที่ถ่ายรูปอยู่สักพักหนึ่งก็เจอชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวก็เลยไปสอบถามชาวบ้านเนาะก็เลยได้ข้อมูลมาว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะมันเป็นบริเวณทำเขื่อนนะครับหรือว่าทำอ่างเก็บน้ำนั่นเองแล้วก็คือวันที่ผมไปเนี่ยตัวเขื่อนหรือว่าตัวอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับเขาเพิ่งสร้างได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่ง ผมดูจาก Google Map แล้วเนี่ยเขาจะต้องทำแนวสันเขื่อนจากแนวเขาฝั่งด้านที่ผมอยู่ด้านนี้นะไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นระยะทางเป็นกิโลกันเลยซึ่งผมมองดูแล้วมันน่าจะเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ สภาพรถเละเทะมากเลยนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณก่อสร้างเขื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็อยู่ในอาคารที่เขาทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เห็นเป็นไม้ไผ่เนาะแล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาไผ่หญ้านะ ที่นี่อยู่ที่นิคมน้ำอูนนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่หมู่บ้านอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าตรงตรงเนี้ยตรงเนินเขาข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็นเนินเขาไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะไม่ได้สูงมากแต่ว่า พอพ้นเนินเขามาเราก็จะเห็นห้วยลึกนะฮะซึ่งตัวห้วยเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละ แล้วก็ฝั่งถัดไปด้านนู้นก็จะเป็นภูเขา อีกชุดหนึ่งนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขาก็ทำเขื่อนกั้นแม่น้ำอยู่ตรงกลางนี่แหละ ซึ่งแม่น้ำนี่ก็เป็นเหวลึกลงไปอยู่พอสมควรเลยนะเห็นไหม จุดนี้ก็เป็นเหมือนจุดดูบรรยากาศดูวิวเนาะ ตัวหุบเขาเนี่ยมันจะไปสุดอยู่ประมาณแถวรถแมคโครแถวนี้นะ นี่นี่แถวแมคโครเนี่ยแล้วก็หลังจากแมคโครเนี่ยไปเขาก็ต้องทำเป็นเนินดินคือเป็นสันเขื่อนนะอย่างที่เราเห็น น่าจะเป็นคอนกรีตหรือเป็นจุดระบายน้ำหรือว่าสปริงเวย์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะทำไปจนถึงแนวภูเขาฝั่งด้านนู้นเนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขี่รถไปดูเนาะแต่ว่าตอนนี้อยากให้ดูแม่น้ำนะครับหรือว่าห้วยลำธารเส้นนี้นะสายนี้นะครับเห็นไหม สีแดงๆเนาะเห็นเห็นสีแดงๆส้มๆไหม แล้วผมก็ได้ยินเสียงน้ำอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับ เหมือนเสียงน้ำตกหรือเสียงน้ำไหลแรงๆอะไรสักอย่างแล้วผมก็เห็นถนนเส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขี่ลงไปดูเนาะไม่รู้จะมีอะไรเหมือนกันนะ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ขี่รถลงไปดูข้างล่างก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นไปดูข้างบนนู้น แล้วก็จากที่ผมดูในแนวป่าข้างล่างเนี่ยคิดว่าสันเขื่อนเนี่ยน่าจะมีระดับที่สูงกว่าจุดต่ำสุดของเขื่อนเนี่ยหลายสิบเมตรกันเลยซึ่งผมคิดว่าหลังจากที่เขื่อนแห่งนี้ทำเสร็จน่าจะเป็นโครงการเก็บน้ำขนาดมหึมา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขี่รถลงไปดู ห้วยนะครับ หรือว่าแม่น้ำนะฮะที่อยู่ข้างล่างบรรยากาศพอได้ ขี่รถสนุกกันฮะโอ้มีหินด้วย หินน้อยหินใหญ่ ถ้าทำเขื่อนเสร็จแถวนี้ก็น่าจะ น้ำท่วมมิดเลยนะผมว่า ดูทางลงมาสิครับเละเทะมากๆเลยแล้วผมก็ลงมาจนถึงจุดนี้เขาใส่ท่อแล้วก็เอาดินถมไว้เพื่อให้น้ำไหลแต่ว่าตอนนี้น้ำกัดเซาะจนชาวบ้านเขาต้องได้เอาไม้เอาอะไรมากั้นไว้นะ ก็ถ้าเกิดจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ต่อไปก็ได้อยู่นะแต่ว่าทางนี้ก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดต่ำสุดนะครับซึ่งถ้าเกิดทำเขื่อนเสร็จแล้วน้ำก็จะท่วมแน่นอนนะฮะแล้วก็ข้างบนตรงนู้นก็คือจุดชมวิวที่ผมจอดรถครั้งแรกแล้วก็เสียงน้ำที่ได้ยินน่าจะเป็นเสียงมาจากน้ำไหลจุดนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปบริเวณสันเขื่อนดีกว่าเนาะ ตรงนั้นน่าจะมีอะไรให้ดูเดี๋ยวเราไปดูกัน ต้องขอขอบคุณเวฟยางหนามเป็นอย่างมาก หลังจากที่สำรวจเสร็จผมก็ขี่รถกลับทางเดิมนะฮะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถนนเส้นที่ผมไปเมื่อกี้น่ะจะพาไปที่ไหนเหมือนกันนะก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยพอมาเปิด Google Map ก็ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนนะครับผมคิดว่ารอบหน้าผมคงต้องมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งสำหรับเส้นทางทางฝั่งนู้น แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบริเวณสันเขื่อนซะก่อน หลังจากที่มาถึงจุดนี้นะครับ เขาก็ติดป้ายไว้เนาะว่าเขตก่อสร้างห้ามเข้าก็เราก็ควรจะปฏิบัติตามนั้นนะฮะไม่ควรจะขี่รถเข้าไปเนาะผมก็เลยจอดถ่ายรูปแล้วก็บันทึกคลิปวิดีโอจากจุดนี้ดีกว่านะครับหลังจากที่สำรวจอยู่สักพักหนึ่งคือขอบอกเลยว่าจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆนะครับถึงแม้ตัวอ่างเก็บน้ำเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จแต่จากการที่เขาถมดินสูงขนาดนี้นะและเขาก็เอาต้นไม้ต่างๆอยู่บริเวณโครงการออกจนหมดก็เลยทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณนี้ได้สวยงามมากๆนะครับซึ่งเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยโครงการก่อสร้างแห่งนี้ก็น่าจะสร้างมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ก่อสร้างไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวหุบเขาแห่งนี้มันมีความกว้างมากและจากที่ผมดูแล้วน่าจะใช้เวลาก่อสร้างอีกอย่างน้อยก็คงเป็นปีกว่าโครงการนี้จะเสร็จสิ้นซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่บริเวณแถวนี้นะฮะแถวสกลนครนะครับก็สามารถมาชมวิวที่สวยงามแห่งนี้ได้นะครับส่วนถนนที่ผมพามาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็อาจจะทางเละเทะนิดนึงแต่ว่ารถยนต์ธรรมดาก็สามารถเข้ามาได้นะแต่อาจจะต้องจอดไว้บริเวณทางเข้าโครงการและเดินต่อมาบริเวณสันเขื่อนหรือว่าจุดชมวิวที่ผมอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดรถเพื่อนๆเป็นรถโฟร์วีลหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็สามารถขี่รถเข้ามาได้เลยแต่ถ้าเกิดถัดจากนี้ไปเป็นช่วงหน้าหนาวหรือหน้าแล้งเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะขี่รถเข้ามาได้เลยนะไม่น่าจะติดหล่มอะไรแล้วผมคิดว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันน่าจะเป็นวิวที่สวยงามมากๆอีกจุดหนึ่งในสกลนครเหมือนกันถึงจะยังไม่เสร็จก็สวยมากนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาก็แวะเข้ามาเล่นเข้ามาดูได้นะแล้วก็ในเรื่องของการรีวิวการนำเสนอข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับรถก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับแค่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วผมก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็อาจจะ เพิ่มรูปแบบการท่องเที่ยวประมาณนี้เข้ามาซึ่งยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญไปนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบรูปแบบการทำช่องแบบนี้ก็ให้กำลังใจได้โดยการกด Subscribe ได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
อันเอ้ยครับถนนนี้มัน มันออกฝั่งคุณได้บ่
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
บ่
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.